องลานีสีประภัย เอ่ย ไป ไม่รอด เกรงเป็นศพแม่โอบกอดเอ่ยโอรสสัง น้ำตาหยดหมดปัญญา พาลูกนี้ ลูกแม่
ฟ้าหญิงศรีประภัย หมดทางที่จะหนี อุ้มราชบุตรไว้อ้อมอก เกรงว่าลูกจะมีภัยต่อศัตรู
วอนคุณพระคุ้มภัยเอ่ยให้ลูกทิ้ง วอนคุณพระคุ้มภัยเอ่ยให้ ลูกทิ้ง แม้บุญญาบารมี
เอาเฮ้
เจ้ามีอยู่
ฟ้าหญิงศรีประภัยจะทำอย่างไรกับราชบุตร
ลูกแม่ ถ้าหากว่าแม่จะอุ้มเจ้าไปในภายในสงคราม แม่เกรงเหลือเกินว่า ปานแดงของแม่จะเอาชีวิตไม่รอด ฉะนั้นแล้ว อย่าหาว่าแม่ใจดำนะลูกณเบื้องหน้ามีวัดอยู่ แม่จะพาเจ้า ไปฝากไว้กับหลวงตาเพราะที่นั่นจะทำให้เจ้าปลอดภัยและมีชีวิตอยู่ได้ไปกับแม่เถอะลูก
ฟ้าหญิงศรีประภัยหมายใจนำลูกเองเข้าสู่วัด
บัดนี้ทัพของโกสพีแตกพ่าย กษัตริย์สังกทัตแห่งโยตกาไล่ล่า ศรีประภัย วีรเสนโอ้โห
จะเป็นยังไงบ้าง ผมจะไม่เป็นไรดอกพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านเล่า เป็นเช่นไรบ้าง
เอย มองห่าง เอย แม่ลานี
จะทำยิ่งใดพระเจ้าค่ะ
เอ ย มาจากกัน มองลูกฉัน ใจ ก็ทุกข์ ห่วงลูกตน เอยวีละเซนเอย ยอดคุณทน เอย ต้องแพ้พ่าย รับคำสั่ง เราสิริชัย จะได้ ไหมเจ้า วีรเสน
ผมด้วยเกล้า
เจ้ายังจงรักภักดีกับข้าอยู่หรือไม่
ยังอยู่พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นล่ะก็ ข้าขอฝากพระธิดาน้อย ซึ่งเป็นพระทายาทแห่งโกสัมพีเอาไว้ อยู่ในความดูแลของเจ้า เจ้าจะทำได้ไหม
แม้แต่ชีวิตเกล้ากระหม่อม ก็ให้พระองค์พระธิดาได้พระเจ้าค่ะ
จำไว้นะวีรเสน พาลูกเราหนีไป เก็บชีวิต เก็บลมหายใจของลูกเราเอาไว้ เธอคือสิ่งเดียวของโกสัมพี เจ้าหนีไป ข้า จะตั้งศึกสังกทัตเอง ไป
ฝ่าบาท
ขณะนี้กองทัพขององค์กษัตริย์สังฆทัตได้บุกตีเมืองโกสัมพีแหลกแล้ว
ฝ่าบาท
สองชีวิต
ไอ้วีรเสน เจ้าศึก มายืนนึก เห็นที่ต้องแย่ เมืองโกสัมพี
ทหารจับมันให้ได้
เห็นที่ต้องแพ
จับมันให้ได้
้ มันหมดทางแก้ ปัญหา ผมหนีจนอืด ขึ้นคอ มาหลบอยู่ที่กอหญ้าคาง ฝ่าบาท องค์พระธิดา
มาหลบอยู่ที่กอหญ้าคา
ผมต้องมาตัดสินใจ จะไป ทางไหน ดีแน่ ถ้าคิดจะสู้ อย่างผู้แพ้ อย่างดีก็แค่ถูกฆ่า มองพระธิดา น้ำตาหยด หัวใจสลด ไม่หาย แล้วหันมามองลูกชาย มองแล้วไม่ไหว ห่วงหา นึกถึงชีวิต ของเราทั้งสาม มีแต่จะตามกันไปตาย อุ้มพระธิดา มือซ้าย ผมอุ้มลูกชายมือขวา
จะทำชะไหนดี
พระธิดา
วีรเสน
หม่อมฉันจะทำเยี่ยงใดดีพระเจ้าค่ะ นี่พระธิดา ลูกเจ้า มาเทียบเท่า ลูกฉัน โทค่าชีวิต มันผิดกัน ลูกเจ้าสำคัญยิ่งกว่า ตัดใจเอาลูกโยนส่ง ทิ้งไว้ ที่โลง หดช้าง
วีรเส และตัดสินใจโยนลูกของตัวเองเข้าไปโรงเพาะช้างหรือโรงช้างครับท่าน อ้าวเฮ้ วีรเสนเจ้าจงยอมจำนนให้กับข้าซะเถอะ
ในเมื่อบัดนี้ ด้วยข้าขุนศึกวีรเสนแพ้ด้วยทัพท่าน ข้าจะไม่ร้องขอชีวิตแม้แต่คำเดียว พระแสงอัธยาสิทธิ์ ที่อยู่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ท่าน บั่นคอข้าขุนศึกวีรเสนเถิด
ใช่ ตามหลักแล้วข้าต้องฆ่าเจ้า แต่วันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เพราะว่าข้าสังกทัตชอบในฝีไม้ลายมือของท่าน ข้าต้องการท่าน มาฝึกทหารให้กับข้าและข้าจะเลี้ยงท่านเป็นอย่างดี
พระผู้ยิ่งใหญ่ คนอย่างข้าขุนศึกวีรเสน เกิดหนเดียวตายหนเดียว จะให้เราวีรเสนเป็นข้าสองเจ้าเป็นบ่าวสองนาย ก็ไม่ผิดกับสุนัขสองหลาง แผ่นดินที่ฝังสายโลกและสายเลือดด้วยข้าโกสัมพี มิใช่โยธกา ถ้าจะให้ข้าไป ก็ไปได้แต่วิญญาณเท่านั้น เราไปไม่ได้
ข้าจะถามอีกคำเดียวว่ามึงจะไปไหม
ไม่ไป
มึงไม่ไปใช่ไหม
พระบาท
พวกเอาลูกเขามาทำไม พระองค์
ทำไม
เด็กมันไม่รู้เรื่อง
ก็มันเด็กมันไม่รู้เรื่องดีมันไม่สู้กู มันเป็นลูกศัตรูกูต้องฆ่ามันอยู่แล้ว
อย่านำเด็กเป็นเครื่องต่อรองเลย
วีรเสนท่านเอ๋ย
ตัดหัวข้าวีรเสนเถิด
ข้าถามท่านอีกทีว่า ท่านจะไปกับข้าหรือไม่
ข้าไปไม่ได้
ข้าจะนับ1 ถึง 3 1
ข้าไม่ยอม
2
ข้าไม่ไป
ถ้างั้นเด็กคนนี้ตาย3
พระบาท ผมฉันยอมแล้วพระเจ้าค่ะ
วีรเสนตัดสินใจต้องยอม
เอาลูกได้คืนไป
เพราะว่าจะฆ่า ราชธิดาแห่งโกสัมพี
ทำไม มันเป็นวิธี
จำใจต้องยอม
มันเป็นวิธีที่เราจะต้องจับมันให้ได้
ใช่พูดถูก
แจ๋วมากเล่นดีเหลือเกินไอเตี้ยวันนี้
แจ๋วไหม
ดีไอเตี้ย
ถ้าเท่านั้นทหารทุกคนจงฟัง เราจะยกทัพกับเมืองโยธกาไป
พ่อ
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ไมตรี
เอ๊
ไอ้บาลอง
เสียงเด็กนี่ร้องนี่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มึงได้ยินเสียงเด็กไหม
ได้ยินเต็มสองหูเลยพระเจ้าค่ะ
วีรเสน มันมีเด็กคนหนึ่ง อยู่ตรงนั้น ข้าเห็นท่านทิ้งเด็กคนนั้นไว้ สงสัยจะเป็นลูกเมียน้อยที่ไม่รับเลี้ยงเขาใช่ไหม
ลูกกูเองนี่
เรียก
ไอ้ไมตรี
จับมา
ข้าได้ยินเสียงเด็กมันร้อง
เห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้เอง
ไอ้บาลองไปหาเด็กมา
รับได้เก้าพระเจ้า
หนูหิวนมหนูเป็นพระเอกเนี่ยหนูเป็นพระเอก โอ้ย โอ้ย
เด็กผู้ชาย
นิดเดียวเอง ตัวเนี้ยสุดที่รักแสดงตัวเนี้ยตอนเนี้ยนิดเดียวเอง
เดี๋ยวออกมาโอ้ย เดี๋ยวมึง
ว่าไงไมตรี
นี่หมายถึงอะไรเนี่ย
หม่อมฉันเก็บเด็กผู้ชายได้ มันแข็งแรงมากเลยพะยะค่ะ
ทำไมวะ
เนี่ยดูมือไม้
มึงจะเฮ้ย
ไปหมุนคอไปอย่างนั้นมันก็ตายสิวะ
เด็กมันแข็งแรง
อ๋อเด็กมันแข็งแรงไอ้บ้าเดี๋ยวคอหักตายมึง
เป็นเด็กผู้ชายเก็บได้แล้วในระหว่างสนามรบ อยู่ข้างๆโรงพักช้างพ่อแม่เป็นใครไม่รู้ปล่อยให้มันตายไปเถิดพระเจ้าค่ะ
หมายความว่า ไอเด็กตัวเนี้ยถ้าเกิดมันโตมาวันใด มันอาจจะมาแก้แค้นให้กับบ้านเกิดเมืองนอนมันก็ได้
มันอาจจะกลายเป็นประหัตถ์ขวาของพระองค์ท่านก็ได้นะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นน่ะไอเด็กคนเนี้ยข้าคงจะปล่อยไว้ไม่ได้หรอก มึงเก็บเด็กไว้ทำไม
ไอ้ใบตีไปฆ่าเด็กให้ตายวะ